สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อคุณมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืน มิติที่ 9 สภาอาร์ทูเลียน ถ่ายทอดโดย Daniel Scranton สวัสดี พวกเราคือ สภาอาร์ทูเลียน เรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เรากำลังใช้วิธีการที่หลากหลายเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในขณะนี้ เรามีคนที่เราติดต่อโดยตรงอย่างแดเนียล รวมถึงคนที่เราติดต่อทางอ้อม อย่างคนที่กำลังรับการส่งข้อความนี้อยู่ นอกจากนี้เรายังมีคนที่เชื่อมต่อกับเราผ่านการเดินทางระหว่างดวงดาว Astral Travel และบางคนก็อยู่ในสองกลุ่มแรกด้วยเช่นกัน เรากำลังเข้าถึงผู้คนมากมายที่ไม่สนใจเรา หรือกลุ่มมนุษย์ต่างดาว เลยผ่านพลังงานที่เราส่งผ่านดาวฤกษ์ยักษ์แดง ที่รู้จักกันในชื่อ อาร์คทูรัส คุณมีความสามารถในการรับพลังงานจากดวงดาว ดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ และวัตถุบนท้องฟ้าอื่นๆ คุณเพียงแค่ต้องเปิดใจรับพลังงานที่ส่งลงมา รวมถึงแสงของดาว และละอองดาวที่ล่วงหล่นจากเบื้องบน และมันจะเป็นของคุณ คุณจะได้รับประโยชน์ในหลายๆด้าน ด้านจากการให้ความสนใจกับดวงดาว เพราะในขณะนี้ที่คุณทำเช่นนั้น คุณจะรับรู้ได้อย่างสมบูรณ์ว่า มีจุดมุ่งหมายของแสงไฟเหล่านั้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อรอให้ศึกษา หรือเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่มีของขวัญที่จะมอบให้กับชาวโลกทุกคน และของขวัญเหล่านั้นจะยังคงมอบให้อย่างอิสระและไม่ยึดติด เราหลงรักการเฝ้ามองคุณทุกคนเติบโตและได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรามอบให้ เราอยากให้คุณรู้ว่า คุณสามารถติดต่อเราได้โดยตรงตลอดเวลา และเราจะสามารถ รับการส่งข้อความของคุณได้ เพื่อรับการติดต่อจากเราโดยตรง คุณเพียงแค่ ต้องผ่อนคลายและเปิดใจ เพราะอย่างที่เราบอก เราส่งสัญญาณตลอดเวลา เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวด้วย กลุ่มสิ่งมีชีวิตจำนวนมากจากระบบดาวฤกษ์ทั้งหมด ที่คุณรู้จัก และอีกมากมายกำลังส่งสัญญาณถึงมนุษยชาติ สู่โลก สิ่งมีชีวิตมากมาย ที่ไม่ใช่กายเนื้ออย่างพวกเรา และไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบบดาวใดๆ ก็ช่วยเหลือคุณอยู่ด้วยเช่นกัน การละทิ้งความคิดที่ว่า คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จะช่วยให้คุณเปิดใจมากขึ้น คุณยังสามารถปล่อยวางความคิดที่ว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ก็ต่อเมื่อ เหล่ามนุษย์ต่างดาวนำยานลงมาจอดและเริ่มแจกจ่ายเทคโนโลยีเท่านั้น นี่เกี่ยวกับวิวัฒนาการทางจิตสำนึก และหนึ่งในวิธีที่คุณพัฒนาจิตสำนึกของคุณคือ การเชื่อมต่อ และเชื่อมต่อด้วยความตั้งใจ ที่จะขยายออกไป ให้ก้าวข้ามขอบเขตที่คุณเคยอยู่ คุณมีอะไรมากมายที่จะแบ่งปันกับเรา และคนอื่นๆเช่นเดียวกับเรา ที่มีมากมายที่จะแบ่งปันกับคุณ มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่าที่สติปัญญาของคุณ จะจินตนาการได้มากมายเหลือเกิน ดังนั้น เมื่อคุณปิดความคิดของคุณ ปิดอุปกรณ์ต่างๆและออกไปมองท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณกำลังทำอะไรที่มีความหมายมากกว่า ที่คุณจะจินตนาการ เราอยากให้คุณรู้ว่าเราจะเพิ่มการส่งสัญญาณจากอาร์คทูรัส ไปยังพวกคุณทุกคน ไม่ว่าคุณจะมองดูอยู่หรือไม่ก็ตาม พวกเราคือ สภาอาร์ทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ